นี่เดี๋ยวจะมาแกะถั่ว ขั้นตอนแรกต้องแกะตรงนี้ ต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอานิ้วโป้งขวาไปทับมัน แล้วก็เอานิ้วโป้งไปทับนิ้วขวาของนิ้วโป้งแล้วก็บีบ ไม่ได้อันนี้แข็ง
อืม
อันนี้ ได้แล้ว แล้วก็รูดเป็นเส้นเส้น แล้วก็เป็นแบบนี้ เนื้อ
อืม
นี่
ไหนดูน่ากินไหม
น่ากิน
ไหนดูดิดูใกล้ดิโอ้โหโอเค
<laughs>